ในปัจจุบันนะครับหลายๆคนก็จะมีความเชื่อในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แตกต่างกันไป ความศรัทธาที่ไม่เหมือนกัน และในปัจจุบันยังมีหลายสถานที่ที่ให้ผู้คนที่มีความเชื่อและศรัทธาเข้าไปสักการะบูชา เพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง ครอบครัว คนใกล้ชิดอีกหลายสถานที่เลยนะครับ และวันนี้ครับ ผมก็ขอเดินทางสายมูสักหนึ่งวันกับสถานที่แห่งนี้ เทวสถานพระศิวะ พรหมนารายณ์จังหวัดเชียงใหม่ เทวสถานพระศิวะพรหมนารายณ์แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ที่ผู้คนเนี่ยส่วนมากมักจะมาขอพรนะครับในเรื่องความสุข ความสำเร็จ ความร่ำรวย ความรัก โชคลาภ และก็เป็นดินแดนแห่งทวยเทพ ซึ่งที่นี่ก็ยังมีประติมากรรมองค์รูปปั้นพระตรีมูรติองค์ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยครับ และในวันนี้ครับเพื่อความเป็นสิริมงคล เราก็มีโอกาสได้เข้าร่วมพิธีลงมนตรา เปิดดวงมหาเศรษฐี เปิดดวงการงานการเงินโชคลาภด้วยครับ
หนังสือข้างไหนที่เรารับเงินรับทอง ยื่นแขนข้างนั้นให้กับอาจารย์ อีกมือหนึ่งพนมมือขึ้น ตั้งใจอธิษฐานขอพรในสิ่งที่เราอยากได้ ตั้งใจอธิษฐานขอพรในสิ่งที่เราอยากให้สมปรารถนานะคะ หลังมนตรามหาก็มาในประเทศไทย เพราะฉะนั้นท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นยักษ์ นะคะท้าวเวสสุวรรณก็คือพี่ชายของทศกัณฐ์นั่นเอง แต่เป็นยักษ์ฝ่ายดีนะคะ พอมาใน
โดยการที่จะเข้าร่วมพิธีนี้เนี่ยจะต้องมีการจองคิวเข้ามาก่อนนะครับ ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage ของเทวสถานพระศิวะพรหมนารายณ์เชียงใหม่ก่อนนะครับ โดยค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณคนละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ แต่ถ้ากรณี walk in เข้ามาเนี่ยทางสถานที่จะไม่สามารถทำพิธีให้ได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยจะต้องทำการจองเข้ามาก่อน ซึ่งผมบอกได้เลยนะครับว่าที่นี่เนี่ยคณะศรัทธาเขาอะเยอะมากๆเลยนะครับ
ลูกทั้งหล
ลูกทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องสักการะบูชา
เครื่องสักการะบูชา
อันประกอบด้วย
อันประกอบด้วย
ผลไม้
ผลไม้
ขนมนมเนย
ขนมนมเนย
พืชพันธุ์ธัญญาหาร
ผู้ทานธัญญาหาร
บุปผามาลา
บุปผามาลา
ธูปหอมเทียนหอม
ธูปหอมเทียนหอม
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ขอน้อมถวาย ที่ลูกได้บอกเล่าให้พระองค์ฟัง ไฟนี้จะนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทองและโชคลาภมหาลาภ ดังที่ลูกทั้งหลายขอพรจากพระองค์ท่าน ขอลูกทั้งหลายตั้งจิตตั้งใจ
ก็เป็นพิธีก่อนที่เราจะให้เข้าไปหาอาจารย์เขาคืออันนี้มันเป็นความเชื่อนะครับส่วนบุคคลเพราะว่าแล้วแต่ศรัทธาใครศรัทธามันฮะ ก็คนที่คนที่มาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานการเงิน เป็นหลัก
กิจการ
กิจการเป็นหลัก
ใช่
และทีนี้ด้วยที่เราก็มีกิจการการเงินก็ค่อนข้าง ย่ำแย่นิดนึงช่วงนี้ฮะก็เลยมันก็เป็นความเชื่อเลยครับเราก็เลยเลือกที่จะลองมาที่นี่ฮะเพื่อมาเปิดดวงกับทางอาจารย์เขา ที่นี่ฮะเทวสถานพระศิวะ
พรหมนารายณ์
พรหมนารายณ์ก็เดี๋ยวตอนนี้ผมได้คิวที่เก้าสิบ เหมือนเขาจะเปิดแค่สองรอบคือช่วงเช้าช่วงบ่ายตอนนี้รอคือรอรอไปช่วงบ่ายแล้วก็
ช่วงบ่ายก็คือ
รอบสอง
<laughs> ใช่รอบสอง
ช่วงบ่ายมีสองรอบ ก็คือรอบแรกก็จะเข้าไปก่อน
เขาว่ารับวันละร้อยคิว
เขาเล่าวันละร้อยคิวซึ่งศรัทธาที่นี่ค่อนข้างเยอะฮะก็
เมื่อกี้คือตอนสวดคือเจอเจ้าของกิจการหลายกิจการ
อ่าใช่
มาก
สำหรับใครที่จะมาเนี่ยคือบอกไว้ก่อนว่าที่นี่เขาจะต้องเปิดอ่าเขาเรียกว่า อาจองเข้ามาก่อนถูกไหมจองเข้ามาก่อนจะถาก
เขาจะเปิดเป็นรอบๆแล้วต้องมาจองให้ทันตอนรอบที่เขาเปิด
อืม อืมอืม ผ่านทางแฟนเพจ Facebook Fanpage ถูกไหม
ใช่
อ่าค่าใช้จ่ายก็สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ใช่
เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองไปดูฮะว่าเราจะไปเขียน ยันกันต่อ
หลังจากที่เราทำพิธีเสร็จก็จะไปต่อกับการลงมนตราเปิดดวงมหาเศรษฐีเปิดดวงการงานการเงินโชคลาภซึ่งพิธีตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องรอคิวกันหน่อยนะครับเพราะในหนึ่งวันเนี่ยการทำพิธีจะมีสองช่วงก็คือช่วงเช้าและช่วงบ่าย
ไป
รอเข้า รอคิวเข้าไป ลงมนตราก็เขียนที่แขนไง
เหรอ
แขนข้างที่เราถนัดนะ
อ่าฮะ
อืม เนี่ย ตอนนี้ถึงคิวที่แปดสิบห้า เราอยู่คิวที่แปดสิบเก้ากับเก้าสิบ
ก็น่าจะต่อตรงตอนนี้มั้ง
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวถัดจากนี้แหละ มันเขาไวอยู่นะ
เออ
อืม ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ยะเทวายะนะหาหา นาคราวาประหัตตาสุริยาเดวายะ จึงขอพรจากพระองค์ท่าน นำพระพิฆเนศไว้ในใจของเรา ขอพระองค์ ว่าขอให้ลูกเห็นถึงบารมีพระองค์ เห็นว่าภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนสองเดือนไม่เกินสามเดือนนี้ ให้เห็นว่าพระองค์สามารถประทานพรช่วยเหลือลูกได้จริงๆ ลูกตั้งจิตตั้งใจขอในสีเปิดบารมีมหาโภคทรัพย์ เปิดคลังสมบัติแห่งคณปติ ให้ประสิทธิในดวงชะตาของลูกนี้ ลูกทำกิจการงานใดเสี่ยงโชคใดๆ ให้มีแต่ทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาอย่างไม่ขาดสายก้อนใหญ่ ให้สำเร็จสมปรารถนา ทุกประการเทิน โอมนะเปิดโอมนะเกิด เปิดทรัพย์เปิดสินเปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดอำนาจเปิดวาสนาเปิดดวงชะตารับทรัพย์สวรรค์มหาลาภามหาลาพังมหาโพคังภวันตุโอมสำเร็จร่ำรวยเปิดดวงชะตามหาเศรษฐี สำเร็จนะคะ
ครับ โอเคหลังจากที่เรียบร้อยฮะเราทำพิธีก็ ก็วันนี้ เขาเรียกว่า
เปิดดวงเศรษฐี
เออ
เปิดดวงเศรษฐีใช่
ยังไงเดี๋ยวเขาดู
นี่
เนี่ยประมาณนี้ครับที่
นี่นี่นี่
เทวสถานพระศิวะพรหมนารายณ์อยู่ที่อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับกับพิธีเปิดดวงมหาเศรษฐีเปิดดวงการงานการเงินโชคลาภที่เทวสถานพระศิวะพรหมนารายณ์เชียงใหม่แห่งนี้ครับ ส่วนเรื่องนี้เนี่ยผมขอบอกก่อนนะครับเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ แต่สุดท้ายการที่เราจะมีความสุขการมีโชคลาภหรือการงานที่ดีก็อยู่ที่ตัวเราเองแหละครับจะหวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวก็คงไม่ได้ละครับการประพฤติดีทำดีไม่เบียดเบียนผู้อื่นอดทนขยันมุมานะผมว่าสิ่งเหล่านี้แหละครับมันอยู่ที่ตัวเราด้วย